ทางโรงพยาบาลแนะนำให้มาฝึกการยืดหยุ่นนะคะ น้องไม่สบายมากติดบ่อยมาจากโรงเรียนคุณครูช่วยแนะนำหน่อยค่ะนะคะการยืดหยุ่นนะคะการยืดหยุ่นถ้าเด็กๆเขาปรับตัวได้ปกติเลยแต่เขารู้สึกว่าเขา ผิดปกติช่วงที่น้องไม่สบายคราวนี้มันไม่ใช่เรื่องของการยืดหยุ่นที่เกิดจากพัฒนาการที่ล่าช้าแต่ครูแหม่มนะคิดว่าที่เขาไม่ยอมทำตามหรือไม่สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่สบายตัวมากกว่านะคะถ้า น้องเดินเข้าประตูได้ปกติถอดรองเท้าวางไว้ เปิดประตูออกไปเห็น ไป เจอน้ำอยากหิวน้ำก็ทานน้ำแก้วนั้นได้ทานน้ำแก้วนี้ได้ก็เป็นการยืดหยุ่นปกตินะคะแต่เด็กๆที่ฟิกซ์มากคือ ฉันจะต้องใส่รองเท้าคู่นี้ฉันจะต้องวางรองเท้าเรียงให้เป็นระเบียบฉันจะต้องทำแบบนี้ในทุกๆวันฉันจะต้องแบบ ถ้าไม่ได้นั่งรถตัวเองฉันจะไม่ยอมเลยอันนี้ถือว่า อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนนะคะการฝึกฝนก็เริ่มจากความปลอดภัยก่อนนะคะถ้าจะเปลี่ยนรถเนาะเด็กบางคนไม่ยอมนั่งรถคนอื่นนะคะจะนั่งเฉพาะรถของที่บ้านถ้าเราจะฝึกหมายความว่าเราจะต้องพร้อมตั้งรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่งน้องจะร้องไห้โวยวายใช่ไหม รถที่จะมาปรับเปลี่ยนอาจจะเป็นรถของคนที่รู้จักกันนะคะเช่นรถที่น้องสนิทกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปขึ้นรถก็มีเราไปด้วยน้องรู้สึกสบายใจขึ้น นี่ไง รถป้าแหม่มนะนั่งไปเที่ยวกับป้าแหม่มนะเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรซื้อขนมที่ไหนคะน้องชอบไปที่ไหนเราก็ว่าถึงสิ่งนั้นนะคะส่วนมากเด็กๆชอบไปเซเว่นเดี๋ยวเราไปซื้อขนมที่เซเว่นกันเดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะอันนี้เพื่อเป็นการฝึกเนาะฝึกให้เขารู้ว่าอ๋อไปกับรถคนอื่นรถคนที่เรารู้จักรถคนนี้ปลอดภัยแม่ไปด้วยไปได้นะคะแบบนี้นะคะ การฝึกฝน ในเด็กนะคะการฝึกฝนในเด็กที่ปรับตัวใหม่เด็กที่พัฒนาการช้าเด็กที่มีภาวะพัฒนาการช้ารอบด้านหรืออะไรแบบนี้นะคะเราควรให้เขารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นก่อนเราจะไม่หักดิบเพื่อ ร้องเลยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ครูว่ายังไม่เหมาะสมเพราะว่าเด็กๆที่เขามีภาวะพัฒนาการล่าช้าเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยอยู่แล้วการไปสู่โลกภายนอกของเขามันเป็นเรื่องที่ใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นยังอยากให้นะคะเขาไปด้วยความรู้สึกปลอดภัยแล้วมีเรามีคุณพ่อคุณแม่มีผู้เลี้ยงดูไปด้วยเป็นเพื่อนยังรู้สึกอุ่นใจมากมีเราเป็นที่พึ่งได้ว่างั้นเถอะถ้าที่พึ่งเดียวของน้องในตอนนี้คือผู้เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ยัง ยังแบบ ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอยู่ครูคิดว่าจะทำให้เรื่องพัฒนาการต่างๆเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปอีกนะคะเราอยากให้เขามีแววตาที่ดีมีแววตาที่มีความสุขเวลาที่เราฝึกกระตุ้นพัฒนาการด้วยการเล่นสนุกร่วมกันการมีความสุขร่วมกันการมีการโต้ตอบสนุกสนานร่วมกันแบบนี้กับคนใกล้ชิดจะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะปลอดภัย มีที่พึ่งนะคะที่พึ่งเดียวที่มีปลอดภัยไว้ใจได้ครูอยากให้เป็นแบบนั้นเมื่อน้องเริ่มกำกับตัวเองได้ดีขึ้นเราจะฝึกเรื่องวินัยฝึกการ ยังไงฝึกแบบ ทำตามคำสั่งโดยคนอื่นฝึกมีร้องไห้บ้างแบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ผิดอะไรนะคะทำได้แต่ช่วงเริ่มต้นช่วงแรกช่วงของการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง ช่วงที่จะต้องใช้แรงบันดาลใจในการ กระตุ้นพัฒนาการตัวเองเพื่อไปสู่โลกภายนอกช่วงนี้ครูอยากให้น้อง ทำได้อย่างมีความสุขแล้วรู้สึกปลอดภัยที่สุดนะคะครูฝากด้วยเนาะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
แม่
รายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา